สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จีซูและน้องโรเซ่ก็เดินทางถึงปารีสโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ ช่วงเช้ามีรูปพี่จีซูไป fitting ชุดกับคุณมาทิวที่เป็น Head PR ของทาง Dior และล่าสุดลุคชมงานแฟชั่นโชว์ของทางพี่ซูวันนี้ ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ สมกับเป็นเจ้าหญิง Dior เลย เปิดตัวมา BLINK ก็กรี๊ดกันถล่มทลายเลยหวีดหนักกันมากจริงๆค่ะ ส่วนน้องโรเซ่ก็รอติดตามกันนะคะ คืนนี้ตอนตี 1นะตามเวลาในประเทศไทย น้องลิซ่าวันนี้ก็มีมาลงรูปใน IG ให้เราได้หวีดอีกแล้วนะคะ มีหลายรูปเลยสวยๆ ทั้งนั้น ในแคปชั่นน้องบอกว่า for Blink ก็มีรูปอีโมติคอนเป็นรูปหัวใจสีดำกับสีชมพู และน้องยังมาลง IG Story เป็นรูปที่น้องถ่ายกับน้องเลิฟคนสวย เอ้ย ไม่ใช่คนหล่อ ขอโทษทีนะคะ แอดเห็นมีติดโบสีชมพูน่ารักน่ารักเลยคิดว่าเป็นผู้หญิง น้องเลิฟดูตัวโตขึ้นมากเลยค่ะ ตัวจะสูงเท่าคุณแม่อยู่แล้ว ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ระหว่างคุณแม่กับคุณลูก ยังไม่หมดนะคะ น้องยังมีมาลงรูปใน IG lalala_lfamily ด้วยนะคะ เป็นรูปน้องเลิฟ น้องลีโอ และน้องลูอีสเขามา say hi กันค่ะ น่ารักมากๆเลย วันนี้น้องเจนนี่ก็มีไปร่วมงานกับทางน้ำหอมแทมบูรีนด้วยนะคะ มีบิงเขาถ่ายรูปเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ มาฝากตอนที่น้องเดินเข้างาน แล้วก็รูปหลังเสร็จงานค่ะ น่ารักมากๆเลย วันนี้ทาง Billboard ก็ได้ออกมาประกาศ Top 10 Billboard Global ของสัปดาห์นี้ออกมาแล้วนะคะ โดยเพลง Shutdown ก็สามารถเดบิวต์ขึ้นอันดับสูงสุดบน Billboard Global 200 และ Billboard Global Excluding ได้สำเร็จนะคะ ส่วนเพลง Pink Venom ก็ปังไม่แพ้กันเลย ไต่อันดับขึ้นมาครองอยู่ในอันดับที่ 2 ได้ใหม่อีกครั้ง เรียกได้ว่ากอดคอกันปังไปเลยค่ะ และยังทำให้ BLACKPINK กลายเป็นศิลปินกลุ่มแรกในประวัติศาสตร์ ที่ครอง 2 อันดับแรกพร้อมกันบนชาร์ต Billboard Global 200 และเป็นศิลปินรายที่ 3 ต่อจาก Harry Styles และ Drake ที่เคยทำได้ค่ะ และ BLACKPINK ยังกลายเป็นศิลปินรายแรกในปี 2022 ที่มีหลายเพลงขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต Billboard Global 200 ด้วยนะคะ ส่วน Billboard Hot 100 ก็ปังไม่แพ้กันค่ะ เพลง Shutdown สามารถเปิดตัวที่อันดับ 25 บนชาร์ต Billboard Hot 100 ได้ในสัปดาห์แรกนะคะ และยังมีเพลง Pink Venom ที่ครองชาร์ตได้ยาวนานถึง 5 สัปดาห์ติดต่อกัน ทำให้ BLACKPINK เป็นศิลปินหญิงเกาหลีเพียงรายเดียว ที่มีผลงานหลายเพลงติดชาร์ต Billboard Hot 100 ในช่วงเวลาที่แตกต่างกันถึง 2 ครั้ง โดยครั้งแรกคือปี 2020 ก็มี 2 เพลงก็คือเพลง Ice Cream และ Love Sick Girl นะคะ ที่อยู่ในชาร์ต Hot 100 ส่วนครั้งนี้ปี 2022 ก็มี 2 เพลงก็คือเพลง Shutdown แล้วก็เพลง Pink Venom ค่ะ ที่เพิ่งประกาศออกมาล่าสุด ทำให้ BLACKPINK กลายเป็นศิลปินกลุ่มหญิงเพียงรายเดียว ที่มีหลายเพลงติด Billboard Hot 100 ในปี 2022 นี้นะคะ อีกชาร์ตสำหรับ Billboard Artist 100 สัปดาห์นี้นะคะ BLACKPINK ยังกลับเข้าสู่ชาร์ต Artist 100 ในอันดับที่ 1 ทำให้ BLACKPINK กลายเป็นศิลปินกลุ่มหญิงรายแรกที่สามารถติดอันดับ 1 ได้หลายสัปดาห์ค่ะ สุดยอดมากๆเลย เดี๋ยวแอดจะเอาสถิติทั้งหมดในปีนี้ของ BLACKPINK มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ทั้ง Billboard Spotify YouTube iTunes UK Global Circle Chart ARIA United World Chart World Digital Song Sale อัลบั้ม Born Pink ล้วนขึ้นอันดับหนึ่งทั้งนั้นเลยนะคะ เรียกได้ว่าการกลับมาครั้งนี้ของ BLACKPINK สามารถสร้างสถิติใหม่ๆ ไว้เยอะมากๆ มีสถิติเกิดขึ้นทุกวันค่ะ ทุกชาร์ตทุกประเทศเลยด้วย สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ปรบมือดังๆให้เลย สำหรับคลิปนี้แอดก็เอาข่าวของสาวๆ BLACKPINK มาฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
Stay in your own lane, 'cause I'm about to swerve. Catch me when you hit my Lamborghini, go vroom, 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 vroom. When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠궈 shutdown. Whip it, whip it, whip it, whip it. Whip it, whip it, whip it, whip it. It's black and it's pink once the sundown. When we pull up, you know it's a shutdown.